ครับนี่ก็คือหอพระหอใหญ่ วัดบุพารามจังหวัดตราด เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในครับ เรือน เรือนพระพุทธรูปไม้องค์ใหญ่ นะ เข้าไปดูข้างในกันนะครับ
นี่กี่ร้อยปีแล้วครับท่าน
โอ้สามร้อย สามร้อยอะไรห้าสิบกว่าปี
สามร้อยห้าสิบกว่าปีอ้าวใครเกิดทันมั้ง
มาอายุวันมา
แล้วตรงไหนฮะที่ว่าเขา มีภาพวาดของ อะไรวีรบุรุษเขาเหลียงซานที่ว่ามีภาพจีนอ่ะ ประวัติเขา
นู่นนู่นโบสถ์เนาะ
โบสถ์นู่น ก็มีสถานจุดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ รบกวนหน่อยนะครับ ไปแล้วมาเดินรอบวัด
นี่คือพระพุทธรูป ไม้เก่าแก่ ทาง พระ ท่านแจ้งว่าเป็นพระพุทธรูปที่อายุประมาณสามร้อยปี
ถือว่ามีบุญนะเนี่ย
เดี๋ยวมาได้ เดี๋ยวกราบพระก่อน
ครับเชิญครับ
อาม่าช่วยกันนะ
อาม่าช่วย ว่าครับครับ
เนี่ยไม่ดีแล้ว
เจออีกแล้ว เจออีกแล้วเห็นไหม เจออีกแล้ว
มา
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ไหว้พระ
นั่งไม่ได้ เดี๋ยวขา
นี่จะไหว้นะ
เออยืน
ยืนก็ได้ค่ะ เนี่ยดีแล้วไหว้กัน
จะให้ถ่ายใช่ไหม
เอาไหว้
มาหน้า
เนี่ยไหว้กัน เอาพระไปเลย เข้าไปนะ เข้าไปข้างใน
วี
เอาหันหน้าก่อนเดี๋ยวหันหลังให้กล้อง
นั่งด้วยกันเนี่ย
เผื่อจะได้พัก หนึ่งสองสามนะคะ ไม่เดียวกล้องอยู่แล้ว
นั่งรวมกันเลยค่ะ
นั่งรวมกันเลยก็ได้ค่ะ
เอาเอาคู่เอาคู่
เข้าไปข้างใน
อ่ะวันนี้ไม่ต้องขอคู่กันอ่ะ หนึ่งสองสาม
หลบเฟรม
มามีกล้องมีกล้องมา
จะถ่ายให้ตัวเองก็ถ่ายเดียว
มีปล่อยเข้ามาแบบ
ถ่ายรูปหมูเข้ามาดิ
อ่าเชิญครับ
เข้ามาถ่ายรูปหมูแล้ว เดี๋ยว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  มาแล้ว อ่ะถ่ายรูปหมูคุณไปเลยแล้วมาถ่าย
นี่คือพระธาตุ
โอ้โห
เดี๋ยวไปด้วย
ไปด้วยไปด้วยถ่ายรูปหมูมาเร็วๆเข้ามาเลย
ไปทำบุญกัน
ทำบุญ ไปทำบุญ
รอเร็วไม่ไหวไม่ไหว
ท่านท่าน
เนี่ยเอาตัง
เด็กกิจนิมนต์นี่ แมปแมปเลย
ใส่เลยไป
พร้อมหรือยังครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
เนี่ยเอาตังค์ใส่
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
มายืนก็ได้
เออมานี่หันหน้าไปอย่างนี้